Ay, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการหาเพชรของเกมนี้กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะขอเกริ่นนำกันก่อนนิดนึงนะครับผมว่าทำไมเราจะต้องมาหาเพชรนะครับผมแล้วมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะสำหรับผู้เล่นที่เอ่อยังไม่ได้เข้ามาเล่นเกมนี้นะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมก็คือไอ้เจ้าเม็ดสีแดงนะครับที่อยู่ตรงหน้าล็อบบี้นะด้านบนตรงกลางนี้นะครับผมอันนี้คือเพชรของเกมนี้นะครับซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคุณจะต้องทำการซื้อนะครับเอ่อหรือเรียกว่าเติมเงินเกมนั่นเองนะครับผมจึงจะได้มานะราคาสูงสุดนะครับผมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็จะได้เพชรมาทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบแปด เม็ดนะครับผมอันนี้เป็นแบบปกตินะครับไม่ใช่โปรโมชั่นนะโอเคนะครับผมถ้าหากว่ามันมีโปรโมชั่นราคามันก็จะถูกกว่านี้ลงอีกหน่อยนะครับ แล้วเพชรเขาเอาไปทำอะไรล่ะนี่เลยครับผมมาที่หัวข้อกาชานะครับสูงสุดของเพชรเลยก็คือการที่เอาไปกดตู้กาชานั่นเองนะเพื่อที่จะเอาโมไปสู่ตัวใหม่ๆนะครับมาเล่นนั่นเองนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะว่าข้างล่างนะครับเขาใช้เพชรในการกดนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะก็ในตู้กาชาก็มีหลายตู้ให้เลือกนะครับผมหลายตู้ให้เลือกแล้วก็จะมีการวนเวียนมานะแล้วก็มีตู้ประจำของเขาด้วยนะครับแต่ว่าตู้ประจำเนี่ยผมไม่แนะนำให้กดนะเพราะว่ามันจะรีให้กดอยู่แล้วทุกๆห้าวันนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการหาเพชรกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกเลยก็คือเรื่องของคำสั่งนั่นเองนะครับผมคำสั่งรายวันตรงนี้นะครับคุณจะได้เพชรอยู่แล้วนะครับผมทั้งหมดสามเม็ดนะในเมื่อคุณเคลียร์คำสั่งรายวันเสร็จตามเงื่อนไขนะครับผมอันนี้สามเม็ดนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นคำสั่งของออเตอร์นั่นเองนะซึ่งคำสั่งออเตอร์ตรงนี้นะครับ อ่าหลักๆเลยนะก็จะมีเพชรอยู่สามแบบนะครับผมหนึ่งเลยก็คือเลเวลของผู้เล่นนะครับเมื่อเลเวลของผู้เล่นเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่เขากำหนดนะครับผมคุณก็จะได้เพชรนั่นเองนะสองนะครับก็เป็นเรื่องของการสะสมยานแม่นะครับผมสะสมยานแม่หรือว่าสะสมยานลบตรงนี้นะถ้าหากว่าคุณได้ตามที่กำหนดคุณก็จะได้เพชรเพิ่มนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการล็อกอินนะครับผมล็อกอินทุกวันจนถึงกำหนดที่เขาระบุไว้นะครับก็จะได้เพชรมาเช่นเดียวกันนะครับ วิธีการหาเพชรต่อมานะครับผมก็เป็นเรื่องของการล็อกอินรายวันนั่นเองนะครับผมอ่ามาที่หน้าหัวข้อโบนัสนะครับผมแถบด้านล่างตรงนี้นะเมื่อเรากดเข้ามานะครับผมมันก็จะมีหน้าต่างโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะในหน้าล็อกอินรายวันนะครับเขาก็จะมีเหตุการณ์มีอีเวนต์ให้เราสลับกันไปเรื่อยๆนะครับผมบางอีเวนต์เนี่ยก็จะไม่มีล็อกอินเพชรให้นะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าหากว่าเป็นตัวล็อกอินทั่วไปนะครับเขาก็จะมีเพชรให้ในลักษณะนี้นะครับคุณก็เพียงแค่เข้ามาเล่นเกมทุกวันก็จะได้รับเพชรนั่นเองนะครับตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าทาง ระบบเกมทางผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาจะใส่มาให้นะว่าในรอบนี้คุณจะได้เพชรหรือเปล่านะครับ วิธีการหาเพชรในหัวข้อที่สามต่อมานะครับอันนี้คุณทำได้ทุกวันอยู่แล้วนะก็คือต่อสู้ในหอคอยนะครับหรือที่ผมเรียกว่าหอคอยรายวันนั่นเองนะครับเมื่อคุณกดเข้าไปนะอ่าปุ่มสีม่วงแบบเมื่อกี้นะครับผมพอเรากดเข้าไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นในลักษณะหอคอยซึ่งมันจะมีทั้งหมดอยู่สองรูปแบบนะครับผมรูปแบบแรกจะเป็นรูปแบบง่ายนะครับมีทั้งหมดอยู่ที่สิบห้าชั้นนะครับผมตรงนี้ไม่ได้รับเพชรนะแต่ว่าจะได้สายฟ้านะครับหอคอยที่คุณจะได้เพชรก็คือหอคอยในโหมด hard นั่นเองนะครับเมื่อเรากดโหมด hard เข้าไปนะเขาก็จะสลับหอคอยนะครับผมในหอคอยอยู่ตรงนี้นะครับผมจะมีชั้นให้ทั้งหมดยี่สิบห้าชั้นนะครับตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวจะจะเลื่อนให้ดูนะครับ นี่นะครับผมมันจะมีทั้งหมดอยู่ยี่สิบห้าชั้นซึ่งคุณก็จะได้รับเพชรมานะครับผมในการเล่นนั่นเองนะตรงนี้นะครับผมถ้าหากว่าคุณเคลียร์ครบเคลียร์หมดเรียบร้อยนะครับก็จะได้เพชรมาด้วยนะ วิธีการหาเพชรต่อมานะครับผมก็เป็นหอคอยเช่นเดียวกันนะครับมาที่หัวข้อภารกิจเลยนะครับอันนี้จะเป็นปุ่มสีแดงนะครับผมเขาเรียกว่าหอคอย อี เอ็กซ์ นะครับหรือว่าหอคอยรายเดือนนั่นเองนะตรงนี้คุณสามารถที่จะเล่นได้เดือนละหนึ่งครั้งนะครับมันจะมีทั้งหมดอยู่เจ็ดหอคอยด้วยกันนะครับผมซึ่งแต่ละหอคอยเนี่ยเขาก็จะมีเพชรให้นะครับผมแล้วก็มีเหรียญตาของยานแม่ให้ด้วยนะครับในแต่ละหอคอยจะมีชั้นไม่เท่ากันนะครับผมอาจะมีชั้นไม่เท่ากันนะบางชั้นเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่สิบห้าชั้นนะครับบางชั้นก็มีทั้งหมดอยู่เจ็ดชั้นนั่นเองนะซึ่ง เขาจะให้เพชรแทบทุกชั้นเลยนะครับ โดยเฉพาะนะหอคอยของผู้ท้าประลองนะครับด้านบนซ้ายนะครับตรงนี้นะผมแนะนำว่าผู้เล่นควรที่จะเล่นให้จบเร็วที่สุดนะครับภายใน หนึ่งถึงสอง วันแรกของเดือนนั่นเองนะครับผมเหตุผลเพราะว่ามันมีเรื่องของ อ่ากิจกรรมนะครับมันมีเรื่องของกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะอ่าหัวข้อรายวันนะครับมันมีในหัวข้อพิชิตเร็วอยู่ด้วยนะครับผมพิชิตเร็วตรงนี้คุณก็จะได้รับโบนัสเพิ่มนะครับตามความเร็วในการพิชิตนั่นเองนะเพราะฉะนั้น แนะนำว่าให้เคลียร์เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเต็มที่เลยก็คือ หนึ่งถึงสาม วันแรกเนี่ยจะได้รางวัลสูงสุดนะครับผมส่วนข้างล่างสุดเลยก็คือไม่เกินวันที่ยี่สิบนะครับก็จะได้รับของพิชิตเร็วนั่นเองนะครับในส่วนของรางวัลก็จะมีการลดหลั่นลงมานะ วิธีการหาเพชรต่อมานะครับผมก็คือการหาเพชรกับอีเวนต์นั่นเองนะก็จะมีหัวข้ออยู่ล่างขวามือนั่นเองนะครับมีอีเวนต์อยู่ตรงนี้นะครับเราก็กดเข้าไปร่วมสนุกในอีเวนต์นะครับผมซึ่งเพชรของอีเวนต์นะครับเขาจะมีแจกให้อยู่สองรูปแบบนะครับผมรูปแบบแรกก็จะเป็นการเคลียร์ ในหมวดต่างๆนะครับในหัวข้อต่างๆของอีเวนต์นะระดับเริ่มต้นระดับกลางนะครับผมเอ่อระดับสูงระดับ master อะไรพวกนี้นะครับซึ่งเขาจะมีกำหนดให้นะครับตรงนี้เนี่ยคุณจะต้องเคลียร์ให้มันได้สามดาวนะจึงจะได้เพชรนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งของอีเวนต์นะครับก็คือแต้มแลกไอเทมนั่นเองนะเรากดไปที่หัวข้อแต้มแลกไอเทมนะครับในตามชื่อของมันเลยนะครับผมก็คือแต้มแลกไอเทมนั่นเองนะคุณจะต้องเคลียร์อีเวนต์นะครับแล้วก็เอาแต้มในอีเวนต์นั้นๆมาแลกเพชรนั่นเองนะครับตรงนี้นะเพชรผมผมก็แลกไปแล้วนะครับผมนะในส่วนของตรงนี้ก็เขาบอกว่าสินค้าหมดแล้วนะครับเห็นกันหรือเปล่าอ่าจะมีเพชรอยู่สองช่องนะครับผมช่องแรกเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบเม็ดนะอีกช่องหนึ่งก็จะมีทั้งหมดอยู่ห้าเม็ดนั่นเองนะครับรวมกันเป็นสิบห้าเม็ดนะในอีเวนต์นี้นะครับ ต่อมาสุดท้ายนะครับผมในการหาเพชรก็คือในหัวข้อ Arena นั่นเองนะครับซึ่งใน Arena เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับความสามารถในการหาเพชรของคุณนะครับเขาจะให้เป็นสัปดาห์ละครั้งนะครับผมขึ้นอยู่กับอันดับของ Arena คุณจะได้มากได้น้อยความสามารถของ Mobile Suit กับการปรับแต่งของคุณล้วนๆเลยนะตรงนี้นะครับผมในอันดับที่หนึ่งถึงห้านะครับเพชรที่คุณจะได้คือหนึ่งร้อยสามสิบเม็ดนั่นเองนะอันนี้คือสูงสุดแล้วนะครับผมอ่าในหัวข้อชั้นแพลตินัมนั่นเองนะครับผมส่วนหัวข้อโกนะครับหัวข้อโกตรงนี้นะอันดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับจะได้เพชรอยู่ที่สี่สิบเม็ดนั่นเองนะครับอยู่หัวข้อตรงนี้นะแล้วก็ลดหลั่งกันลงมานะครับและหัวข้อ Silver นะครับอันดับ Silver ก็จะได้เพชรลดหลั่นลงมานะครับนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะอันดับหนึ่งถึงห้าร้อยก็จะได้อยู่ที่สิบแปดเม็ดนะครับแล้วก็ลดหลั่นลงมานะสุดท้ายนะครับผมก็คือบรอนซ์นั่นเองนะครับอ่าบรอนซ์ตรงนี้นะครับก็จะได้อยู่แค่สองอันดับแรกนะครับอันนี้คือหนักสุดแล้วนะเออก็จะได้เพชรอยู่ที่สองเม็ดแล้วก็หนึ่งเม็ดนั่นเองนะครับ สรุปเลยนะครับผมเพชรเนี่ยเป็นตัวสูงสุดของเกมนี้แล้วนะครับในปัจจุบันนี้ตัวเม็ดสีแดงเนี้ยคือสูงสุดแล้วนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีตัวที่มันสูงสุดกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่เขาก็ใช้ตัวเพชรเม็ดสีแดงแบบนี้มาก็ เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรที่สูงกว่านี้แล้วนะครับหลักๆเลยก็คือ คุณจะต้องทำการเติมนะครับผมหรือไม่คุณก็หาในตามอีเวนต์หรือล็อกอินรายวันหรือว่ากิจกรรมเป็นรายเดือนนั่นเองนะครับในการหาเพชรนะแล้วก็เล่นในอีเวนต์ด้วยนะครับผมก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับสุดท้ายนะครับผมนโยบายของเกมนี้นะก็คือว่าคุณสามารถที่จะร่วมเล่นสนุกได้นะครับผมแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเติมเกมเพื่อที่จะอุดหนุนบริษัทให้ตัวเกมอยู่รอดต่อไปบริษัทอยู่รอดต่อไปหรือว่าคุณจะเล่นเพื่อเอาความสนุกสนานนะเกมนี้หาเพชรได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับแล้วก็มีตู้ Gacha ออกมาให้เราได้ลดเพชรได้มากเช่นเดียวกันนะครับผมเขาก็จะเสิร์ฟเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้นะโดยการให้อุปสงค์และอุปทานนะครับที่มันมากพอๆกันนั่นเองนะโอเคครับผมถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับผมถ้าหากว่าใครต้องการที่จะสนับสนุนค่าน้ำค่าไฟของผมบ้างก็จัดมาได้ที่ Super Thanks นั่นเองนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอให้มีความสุขกับเกมครับ